เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่บริเวณชายหาดป่าตอง อำเภอกะทู้ จังหวัดภูเก็ต พลเรือโทธราธร ขจิตสุวรรณ ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สาม และนายตรีอัครเดชา ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ร่วมเป็นประธานเปิดงานภูเก็ตไบค์วีคครั้งที่ สิบแปด โดยทัพเรือภาคที่สาม ได้นำเรือหลวงตาปี เรือหลวงภูเก็ต และเรือหลวงมันนอก แสดงยุทธวิธีทางการรบ นำกำลังยกพลขึ้นบก เพื่อแสดงแสนยานุภาพ และความพร้อมของชุดปฏิบัติการพิเศษ พร้อมด้วยเฮลิคอปเตอร์ เชิญธงราชนาวี ธงประจำจังหวัด และธงไบค์วีค ร่วมในพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่กว่าทุกปีที่ผ่านมา ท่ามกลางนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ ให้ความสนใจแน่นชายหาด โดยไม่หวาดหวั่นต่อกระแสข่าวลือเรื่องสึนามิและแผ่นดินไหว ตามที่เป็นข่าวครึกโครม
Yeah, and in the middle, H T M S Tapi, it is frigate.
งานภูเก็ตไบค์วีคเกิดจากที่ชมรมภูเก็ตไรเดอร์คลับ ร่วมกับชมรม Immortal Thailand และผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์ใหญ่ในจังหวัดภูเก็ต ร่วมกันจัดงานภูเก็ตไบค์วีคขึ้นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เพื่อเป็นการต้อนรับผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์ใหญ่จากกรุงเทพ มาเลเซีย สิงคโปร์ และอเมริกา โดยมีผู้เข้าร่วมงาน หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน นักท่องเที่ยวราว สามร้อย คน จากนั้นเป็นต้นมาจนถึงวันนี้ งานภูเก็ตไบค์วีคได้จัดติดต่อกันมา เป็นเวลา สิบเจ็ด ปี โดยปัจจุบันมีผู้รักการขับขี่มอเตอร์ไซค์ใหญ่ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ นับพันคน และถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชีย จึงทำให้นักท่องเที่ยวต่างเดินทางมาเพื่อร่วมงานที่จังหวัดภูเก็ตเพิ่มขึ้นทุกๆปี และทำให้จังหวัดภูเก็ตมีรายได้จากการท่องเที่ยวช่วงจัดงานดังกล่าวไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ล้านบาท
และโดยเฉพาะการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยนะครับ ทัพเรือภาคที่สามโชว์
คนก็ไปดูอยู่ตรงหน้าหาดด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ใครได้
สามท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะและจากทางปตทนะคะขอเรียนเชิญตั้งใจมาเลยใช่ไหมกับงานภูเก็ตไบค์วีค